ใน อี พี นี้ผมจะเอา Skibidi Toilet ตั้งแต่เวอร์ชั่นขนาดเล็กสู่เวอร์ชั่นขนาดใหญ่ไปสู้กับ Cameraman มาดูกันนะครับว่า Skibidi จะสามารถชนะกับ Cameraman ได้หรือไม่มาดูกันเลย Let's go Hi สวัสดีครับทุกคน ใน อี พี นี้นะครับทุกคนผมก็จะเอา Skibidi ตั้งแต่ขนาดเล็กสู่ขนาดใหญ่เลยนะครับ จนถึงขนาดใหญ่นะครับ เอาไปสู้กับแก๊งของ Cameraman มาฮะเรามาเริ่มจัดทีมกันดีกว่า ตัวแรกที่เล็กที่สุดของ Skibidi คือปรสิต Skibidi Toilet เออและตัวที่สูงขึ้นต่อมานะครับอ่ามาเรามาตามหาพร้อมๆกันเลยนะครับ ตัวถัดมานี่ผมคิดว่าเป็น Skibidi Toilet ในร่างนี้ไหมโอ้โห อันนี้ก็น่าจะสูงขึ้นมานิดนึงเอ้ยเยอะเลยนะครับทุกคนไปนิดนึงนะครับ อ่า นี่คือ Skibidi ต้นไม้นะครับ ต่อมานะครับ มีสูงกว่าต้นไม้ไหมเอ่ยเฮ้ย เรา Skibidi หัวกะโหลกแหละ โอ้โห อันนี้ก็สูงเกินไปแล้วเพื่อน และนี่แหละฮะ อ่า เป็น Skibidi Toilet เลื่อย สุดแปลกประหลาดนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Skibidi Toilet กังหันเฮ้ยพัดลมนี่หว่าเออต่อมาเป็น Skibidi Toilet เครื่องบินนี่ เราไล่ระดับระดับจากเล็กไปใหญ่เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Skibidi Toilet เอ้ยไอตัวนี้ตัวเล็กกว่านะครับ ต้องอยู่ประมาณนี้ เออ นี่คือ Skibidi แขนเหล็กนะครับ อ่ากรงเล็บเองนะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็น Skibidi ที่สูงกว่าเครื่องบินนะครับ ก็จะเป็นในร่างของนี่ Mutant Skibidi Toilet ต่อมานะครับที่สูงกว่าร่าง Mutant เอ่อเป็น Skibidi Toilet ในร่างของน่าจะเป็นถังขยะไหมเอ่ย เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับว่ามันสูงขนาดไหน แก๊งถังขยะเอ้ยมีแก๊งถังขยะ baby ด้วยนะครับอ่าถ้า baby ถังขยะก็ต้องอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ baby ถังขยะนะฮะเฮ้ยตัวเล็กมากๆเลยไอ้เจ้า baby ต่อมานะครับก็เป็นนี่นะฮะทุกคนในร่างถังขยะนะครับ เอ๊ะมันน่าจะไม่มีขาแต่ว่ามันลอยสูงนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะเอาสูงกว่า Skibidi ถังขยะนะครับ ก็จะเป็นในร่างที่ใกล้เคียงกันแล้วกันนะฮะอ่าน่าจะเป็น G-Man ในร่างแรกหรือเปล่าอาชีพเท่าไหร่โอ้โหสูงกว่าเยอะเลยเฮ้ยทำไมนายเอาฉันไว้ตรงนี้วะเนี่ยฉันควรอยู่ตรงตรงท้ายๆนะเพื่อนอ่าต่อมาก็เป็นพัดลม Skibidi Toilet นี่ร่างแปลกประหลาดมากเลยนะครับ ต่อมากันเลยนะครับ ก็จะเป็น Skibidi ในร่างของ G-Man ไหมโอ้โห G-Man ก็ยังถือว่าตัวใหญ่มากๆเลยนะครับ เฮ้ยร่างนี้ยังไม่ได้เอาเลยนะครับ ก็จะเป็นในร่างของในเลื่อย Skibidi Toilet อยู่ประมาณนี้นะครับหาโอ้โหมันติดแล้วทุกคน ตอนนี้มันอยู่ใกล้กันเกินแล้วนะทุกคนอันไหนข้ามไม่ได้เราก็ควรข้ามไปก่อนนะครับอ่านี่เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Skibidi Toilet ในร่างของตัวนี้แล้วกันนะครับทุกคน เอ๊ะแต่มันเตี้ยกว่าตัวนี้นี่หว่า ตัวพัดลมต้องอยู่ด้านหลังนะครับ ส่วน Skibidi ผมยาวต้องอยู่ตรงนี้ เอ อ นี่ไล่ขนาดขึ้นมาละ ต่อมานะครับ หาที่สูงกว่า skibidi toilet พัดลม ก็น่าจะเป็น skibidi toilet ในระโอ้โห ไอตัวนี้สูงกว่าเยอะเลยนะครับเนี่ย ก็ต้องไว้ประมาณนี้ก่อนละกัน เผื่อว่าจะได้เอามาแทรกนะครับ กับถังขยะ skibidi toilet ต่อมากันเลยนะครับ ก็จะเป็น skibidi toilet ในร่างของ G-Man นี่ G-Man ก็ต้องอยู่ประมาณนี้นะครับทุกคน โอ้โห G-Man ก็คือมีหลายเวอร์ชันมากๆเลยนะครับ แต่ผมก็จะเอามาไม่ทุกเวอร์ชันนะครับ เอาแบบว่าเวอร์ชันที่สามารถเอามาได้นี่ก็เป็นเวอร์ชันอีกหนึ่งร่างนะครับ แล้วก็ต่อมากันครับก็จะเป็น skibidi toilet ในร่างของนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับไอตัวนี้สูงใกล้เคียงกันเลยนะฮะอ่าที่สูงกว่า skibidi toilet G-Man ในรอบต่อมาก็จะเป็นในร่างของนี่เอ้าเฮ้ยบูลโดเซอร์เอ้ยไม่ใช่ดิไอ skibidi พ่นไฟตัวเล็กขนาดนี้หรอเนี่ยเฮ้ยผมนึกว่ามันจะตัวใหญ่เล็กกว่า G-Man อีกนะครับเนี่ย skibidi พ่นไฟนะครับอ่าต่อมาเป็นนี่เอ้ายังไม่มาปืนใหญ่ skibidi toilet เออทำไมฉันตัวเตี้ยกว่าพวกมันวะเนี่ยเฮ้ยเป็นไปได้ไงเฮ้ยโอ้ต้องอยู่ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับไอตัวทหาร skibidi toilet นะครับนี่ต้องอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็น skibidi toilet เอ่อ Rocket วี สอง อยู่ประมาณนี่โอ้โหทุกคนมันไม่สามารถแทรกได้แล้วผมขอต่อตรงนี้เลยแล้วกันนะครับทุกคนนี่เฮ้ยมันไม่สมดุลเลยทุกคนงั้นผมขอจัดใหม่ก่อนแล้วกันต้องอยู่ประมาณขออยู่สักประมาณโอ้โหมันตัวเล็กมากๆนะครับในร่างนี้อ่ะขอไว้ตรงนี้แล้วกันเพื่อนถึงแม้แกจะเตี้ยกว่าก็ช่างเถอะอ่ะฉันอนุโลมให้แกอยู่ตรงนี้ส่วนที่เหลือก็ตามนี้เหมือนเดิมนะครับอ่าในร่างของ G-Man นี่ต่อมากันเลยนะครับก็จะเป็น skibidi toilet ในร่างของเออนางของอะไรดีเอ่ยอ่ะไอตัวนี้อ่าอันนี้คือ skibidi toilet เครื่องเครื่องเตาอบหรือเปล่านี่ได้เป็นเตาอบนะครับนี่ต่อมาก็จะเป็นปืนใหญ่ skibidi toilet โอ้โหตัวโคตรใหญ่เลย <laughs> ฉันหิวเพื่อนฉันหิวฉันอยากจะกินกินเนื้อเพื่อนฉันเป็นคนที่ชอบกินเนื้อซอยจุ้ไหมเพื่อนซอยจุ้ไหมเฮ้อต่อมากันเลยนะครับก็จะเป็น skibidi toilet ในร่างของนักวิทยาศาสตร์นี่เริ่มสูงขึ้นมาแล้วทุกคนต่อมานะครับเอ๊ะว่าแต่ Multiverse ล่ะฮะ Multiverse คือสูงขนาดไหนเอ่ย Multiverse skibidi toilet เอ้ยเตี้ยกว่านักวิทยาศาสตร์นะครับก็ต้องอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับร่างของ Multiverse skibidi toilet G-Man นี่เอ้ยติดอันนี้ด้วยวะไม่เป็นไรฮะทุกคนต่อมากันเลยนะครับเฮ้ยจัดไม่ตรงเท่าไหร่เลยวะเนี่ยต่อมากันเลยนะครับก็จะเป็นเอ่อ skibidi toilet ในร่างร่างไหนเอ่ยที่สูงกว่านี้มีไหมเอ่ยที่สูงกว่านักวิทยาศาสตร์ ดูเหมือนว่าอาชีพอันนี้ก็ยังไม่สูงกว่านะครับดูเหมือนว่านักวิทยาศาสตร์ก็ยังสูงกว่าทุกๆตัวนะครับทุกคน อ่าแล้วก็แก๊งถังขยะนี่ไงทุกคนที่สูงกว่าคือถังขยะ skibidi toilet สูงกว่านิดนึงนะครับนี่เห็นไหมสูงกว่านิดนึงเลยครับก็เป็นถังขยะ G-Man เอ้ยไม่ใช่ G-Man นี่คือนักวิทยาศาสตร์นะครับเออในร่างของถังขยะ อ่าและก็ครบแล้วนะครับสำหรับไล่ระดับจากเล็กไปจนสู่ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็มีบางตัวที่ผมไม่ได้เอามานะครับ เพราะว่ามันน่าจะพื้นที่ไม่พอนะครับ มันติดอันนี้ด้วยนะครับเฮ้ยไม่เป็นไรมา ลองสู้กับไอตัว cameraman ตัวเดียวหน่อยแล้วกันนะทุกคน นั่นก็คือในร่างอัปเกรดนะครับ cameraman นะครับ อยู่ไหนเอ่ยอ่านี่เลยนะครับ เออ นี่โอ้โห อย่างโหดเลย พวกแกมาเยอะสักขนาดนั้น รับรองว่าสู้ฉันไม่ได้อยู่แล้วแหละเพื่อน ฉันต่อให้หมดนั่นเลยอ่า มาดูกันครับว่าสงครามในครั้งนี้ ใครจะเป็นผู้ชนะเอ่ย ใครคิดว่า cameraman ตัวเดียวนะครับทุกคนจะเป็นผู้ชนะ skibidi ทั้งหมด คอมเมนต์หนึ่งมาได้เลยนะครับ และใครคิดว่าแก๊งของ skibidi toilet โอ้โห มากกว่า ยี่สิบ ตัวจะเป็นผู้ชนะก็คอมเมนต์สองมาได้เลย ให้เวลาคอมเมนต์สามวินะครับ สาม สอง หนึ่ง let's go เออทั้งหมดนี่เลย เฮ้ย ไอตัวนี้มันไม่ได้อยู่แก๊งของ skibidi พวกเราจะก้มไปก่อนเพื่อนเลย เฮ้ยทุกคนแก๊งถังขยะไม่ได้อยู่พวกเดียวกันนะครับเนี่ยเฮ้ยไอพวกนี้แปลกประหลาดจริงๆเฮ้ยสู้กันเองครับทุกคนเฮ้ยนึกว่าอยู่แก๊งเดียวกันเฮ้ยต่อมาเราก็ไปจัดการไอแคมิร่ากันทุกคนมาได้เวลารวมแก๊งใหญ่ของเราไปจัดการไอแคมิร่าแค่ตัวเดียวเลยแฮ่แฮ่แค่แค่ตัวเดียวจะเอาอะไรชนะฉันล่ะ cameraman โธ่เพื่อนแค่นี้จะบอกเลยว่าสบายมากนี่เป็นไงค้อนของฉัน ฉันได้รับการอัปเกรดมาเป็นอย่างดีนี่มีโล่ป้องกันด้วย <laughs> นี่ค้อนค้อนเออหายไปหนึ่งเฮ้ยบังอาจมากทำลูกพี่ของฉันนี่ลูกพี่เดี๋ยวฉันจะช่วยล้างแค้นให้ละกันโอ้ยลูกพี่ช่วยฉันด้วยฉันก็ไม่ไหวเหมือนกัน โอ้โหทุกคนโคตรโหดนะครับ cameraman ตัวเดียวนะครับเก็บ skibidi toilet เกือบหมดเหลืออีกตัวสุดท้ายแล้ววัดดีเอาหนีเอ้ยขอหนีก่อนละกันเฮ้ยจะไปสู้แล้วขอหนีก่อนเฮ้ยอย่าตามฉันมาสิเฮ้ยหนีแล้วอย่ามาอย่าตามฉันเลย เรียบร้อย skibidi ทั้งหมดแก๊งนะครับก็ไม่สามารถสู้กับ cameraman อัปเกรดได้เลยโอ้โหจะโหดไปไหนครับเนี่ยเอองั้นรอบนี้ลองเอามาล้างแค้นหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนรอบนี้ก็จะเป็นรอบล้างแค้นของแก๊ง skibidi toilet นะครับทุกคนรอบนี้ก็ต้องเป็น ตัวหัวหน้ามาเองเลยครับนี่นั่นก็คือ G-Man นี่ร่างนี้คือโหดที่สุดแล้วนะครับทุกคนในของ G-Man นะครับต่อมานะครับก็จะมาสู้กับอัปเกรด cameraman แฮ่แฮ่แฮ่ในที่สุดที่เราก็ได้มาเจอกันสินะ G-Man ฉันก็อยากจะเจอแกมานานแล้วถึงแกจะอัปเกรดมาแค่ไหนแกก็ยังสู้ฉันไม่ได้หรอกนะอ่าต้องมาดูกันนะครับว่าถ้าสู้กันหนึ่งหนึ่งใครจะเป็นผู้ชนะเอ่ยใครคิดว่า cameraman อัปเกรดจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลย และใครคิดว่า Skibidi Toilet G-Man Boss จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์สองมาได้เลย ให้เวลาคอมเมนต์สามวินะครับ สาม สอง หนึ่ง let's go เออ โอ้โห บอสเจอกับบอสเป็นไงเอ่ย โอ้ยกระเด็นไปถึงนู่นเลยเอ้ยชัดจุกว่ะเฮ้ย นี่พลังบ้าอะไรของแกวะเนี่ย เฮ้ย รู้สึกจุกจุกมันจุกอยู่ข้างในนี่ เป็นไงเจอพลังของฉันหน่อย แฮ่ๆฉันขอถอยก่อนละกัน เฮ้ย ขอถอยก่อน เดี๋ยวขอตั้งหลักก่อนมา ตอนนี้พลังของฉันเต็มแล้ว ได้เวลาที่ฉันจะต้องลุยแล้ว นี่ เอาจริงแล้วนะฮะ เฮ้ย แกควรจะเอาจริงตั้งนานแล้วนี่เป็นไงโล่ป้องกันของฉัน โล่บ้าอะไรของแกมาเนี่ยโคตรกากเลย โอ้โห ทุกคนหนึ่งหนึ่งกับ cameraman นะครับ cameraman สู้กับ G-Man Boss ไม่ได้นะครับ ฉันบอกแล้วว่า คนที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นก็คือฉัน โอ้โห เลือดก็เกือบหมดนะครับ อีกนิดเดียวก็หมดนะครับทุกคน โคตรโหดเลย ถ้าเจอกับแคมิล่าในร่างก่อนละนี่ นี่ยังไงล่ะแกใช่ไหมคือเพื่อนของมัน ฝากบอกมันด้วยว่าฉันจะมาล้างแค้นเอ้ยเรียบร้อยหายไปเลยนะครับ เลือดมันเหลือนิดเดียวนะครับ และผู้ที่มาปิดท้ายแล้วก็ชนะ นั่นก็คือ cameraman นี่นี่ขอปิดท้ายอีกรอบหนึ่งนะครับ สู้กับไอ้ตัวนี้หน่อยสิเฮ้ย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 ฉันมาอยู่ตัวนี้ได้ไงวะเนี่ยโอ้ยฉันจะฟ้องลูกพี่ของฉันในแคมิล่า